สวัสดีครับ วันนี้ไปรับลูกชายมาร้อนมากนะครับ ก็เห็นแตงโมเนาะ กินให้หายร้อนเลยนะครับ ดู แต่ไม่รู้ว่าจะแดงหรือเปล่านะ มา เรามาดูกันว่าจะแดงหรือเปล่า ลูกนี้ลูกละ 35 บาทนะครับเนี่ย 35 บาท ดูสิจะแดงหรือเปล่านะครับ ขอตั้งกล้องก่อนนะครับ มาดูกันว่าจะแดงหรือเปล่า ล้างก่อนเนาะ โอ้ ลูกใหญ่มากเลย ลูกใหญ่มาก ไม่รู้จะแดงหรือเปล่านะ แม่ค้าบอกแดงแดง จะแดงหรือเปล่า มาดูกันครับ มาลุ้นกันดีกว่านะครับ ไม่ค่อยสวยตรงนี้นะ แต่ข้างในไม่รู้จะแดงหรือเปล่านะ โอ้ แดงอยู่นะครับ ฉ่ำๆเลยนะครับเนี่ย กินคลายร้อนได้นะครับ แตงโมนะ ถ้ามีตู้เย็นก็แช่ตู้เย็นเย็นๆนะ เย็นๆ หรือว่าถ้าไม่มีตู้เย็นก็ทานกันอย่างนี้แหละครับ สดชื่นเลยนะครับเนี่ย มาครับ มาครับ มาทานแตงโมด้วยกันนะ แตงโม แตงโม ผลไม้ไทยนะครับ กินของไทยใช้ของไทยเที่ยวเมืองไทยนะครับ ร่วมใจประหยัดนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ